ตอนนี้เรามาอยู่ในช่องของ Max เอฟ ซี แล้วทุกคน วันนี้สิมารีวิวทางฝั่งของโรนัลโด้เนาะทุกคน ซึ่งว่าโรนัลโด้นี่มาแต่เฮิงแน่นอนแต่เราสิมารีวิวเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าซั่น สำหรับโรนัลโด้นี่ส่วนสูงเมตรแปดสิบเจ็ดเนาะทุกคน แล้วก็อายุ สามสิบสี่ ปี มีเลเวลตันอยู่ที่ เลเวล สิบแปด เนาะถนัด ตีนขวานะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่ง สไตล์การเล่นแม่นแน่นอนต้อง ปีกเนาะ ปีกก็ได้หน้าเป้า ก็ได้เนาะ ความสามารถในการเล่นเกมรุกเนาะ เก้าสิบแปด แต่ก็บาล control อยู่ที่ เก้าสิบหก การเลี้ยงบาลเนาะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็ ส่งสั้นส่งยาวอยู่ที่ แปดสิบแปด กับ แปดสิบห้านะทุกคน แล้วก็การจบสกอร์ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะคมเลยว่าซั่น เก้าสิบหก การโหม่งนี่ เก้าสิบเก้า ต้องบอกว่าเวลาโหลดนี่สุดๆเลย การยิงฟรีคิกอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็การยิงโค้งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด คือกัน สปีดอยู่ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็สปีดต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเถอะที่จริง ที่จริงฟาเบอร์อยู่ที่ เก้าสิบเก้า โอ้โห การการกระโดดต้องบอกว่าหลายอยู่ว่าซั่น เก้าสิบเก้า เลยว่าซั่น ต้องบอกว่าเวลาโหลดนี่ กายเบิดทุกคนเนาะ แล้วก็ความแข็งแกร่งนี่ เก้าสิบเอ็ด เนาะ บาลานซ์อยู่ที่ แปดสิบเก้า แล้วก็ความอึดอยู่ที่ แปดสิบเก้า เนาะ ความสามารถในการเล่นเกมรับนี่ต้องบอกว่าบ่ดีแน่นอนเพราะว่าเป็นกองหน้าเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปสกิลนี่มีสกิล cross over turn แล้วก็ heading เนาะ แล้วก็มีสกิลการยิงไกลบ่ สองโอเคเนาะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเนาะ เดี๋ยวเราค้นหาผู้เล่นก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าโรนัลโด้เราสิยิงคมยิงอันนั้นได้บ่เนาะ โอเคตอนนี้เห็นแล้ว โอ้โห มาทีมชาติยังวะนี่วะ นี่คือผู้เล่นของเราเนาะโรนัลโด้เลยยืนค้ำหน้าเป้าเนาะคนที่จริงแล้วโรนัลโด้สามารถดิ้น เออปีกได้เนาะ ปีกซ้าย ปีกขวาเล่นได้เบิดเนาะ แต่ค่าพลังของเขาการที่ปีกซ้ายของเขาสิอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เนาะ แต่ว่าหน้าเป้านี่ต้องบอกว่า จำเลยเนาะ ร้อยหนึ่งว่าซั่น โอเคเดี๋ยวเรา เตรียมเข้าไปเบิ่งกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะ เอาแล้วตอนนี้เป็นทางฝั่งของเข้ามาในทีมเนเธอร์แลนด์เนาะ ส่วนเขาอาจสิเป็นตุรกีเนาะหรือว่า ทีมชาติอิหยังก็บ่รู้คือกันเนาะ เอานะฮะ เขาเคลียร์ก่อนว่าซั่น โอ้โห เขาก็มีโรนัลโด้กัน เอาถ้าเริ่มเกม บานมาที่ทางฝั่งของเซกิโอ รามอส ไปแล้วฮะเทนอเล็กซานเดอร์โน จ่ายมาซาละ จ่ายข้างในมาที่นี้อื้อหือเดดี้อาลี ให้มาที่อาซาเอาละฮะอาซาอื้อหือจ่ายติดเกินมาสั่น อาซาโอ้โหเกมตอนนี้ต้องบอกว่าดวลกันดูโรนัลโด้ยิงอื้อหือลูกนี้ เกือบไปว่าสั่น โอ้เลยท้าทายก่อนว่าสั่นเกือบว่าสั่น เอาละผู้รักษาประตูเตะนะขึ้นหน้ามา โยนมาจังหวะนี้อื้อหือบ่แม่นปานใดแต่ว่ายังเก็บบอลได้อารอนบานบิซากะเอาละฮะเบล ดีดเข้ามาโรนัลโดมาจะได้โรนัลโดเล่นกับบานบิซากะ เอาละบานบิซากะแต่รุดแล้วเปิดเข้ามาเลยจังหวะนี้ อื้อหือบ่ผ่านแต่ว่ายังได้อยู่โรนัลโดยิงติดเซฟโอ้โหติดเซฟกูตัวเอาละโอกาสที่สองมาจะได้ โอ้โหอะไรวะซั่น เอาละตอนนี้เดิมจะสวนขึ้นมาซั่นโทนี่โครสไปแล้วฮะตอนนี้ยอดยาวมาอื้อหือพอสโกลากบานได้ แทงทะลุมาที่โรนัลโดโรนัลโดไหลมาจากนี้บาจะไหลแกเรตเบลโอ้โหลูกนี้บ่เข้าว่าซั่น โอ้เกือบว่าซั่น โอ้โหโอกาสสองเทื่อจ่อๆว่าซั่น ยังบ่ทันเป็นประตู โอ้โหบุกแหลกว่าซั่นตอนนี้ อื้อหยอดมาเอาละฮะพอสโก จ่ายมาบานบิซากะ เบล เอาละเบลกลับคืนมาฟาบินโยอื้อหือฟาบินโยเจอเอาละแฟรงกี้เดยองเก็บบานได้ เอาเจอว่าซั่นดาเฟวาลาน จอดยาวมาจากวันนี้เอ้าหลุดว่าซั่นโรนัลโดว่าจะได้โรนัลโดซัดตัวซ้ายโอ้โหลูกนี้ จัดไปเลยว่าซั่นหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหโอ้โหโรนัลโดใส่เบอร์สองว่าซั่น โอ้โหนำแต่ว่าซั่นหนึ่งศูนย์ว่าซั่นโอ้โหวาลานหยอดซ้ำกองกลางเลยว่าซั่น โอ้โหเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งโอ้โหอ้าวให้เบิ่งภาพช้าซ้ำ โอ้โหนำได้หนึ่งศูนย์ว่าซั่นนาทีที่สิบเก้า เอาล่ะโรนัลโดเขายิงไปได้หนึ่งลูกว่าซั่น อื้อหือสิไปซะละอื้อหือติดไอเดนอาซา เอาล่ะจ่ายมาโรนัลโดเก็บได้โรนัลโดโอ้โหความคล่องยังมีอยู่ซั่นโรนัลโดว่าจะได้โรนัลโดโรนัลโดนี้เมานะฮะโรนัลโด โรนัลโดโรนัลโดดวลกับเซกิโอรามอสอื้อหือบ่ผ่านเซกิโอรามอส เอาละปอนสโกจะเป็นคนเปิดเข้าไปสโก หยอดเข้ามาแล้วอื้อหือบ่ได้มง อาซายิงติด โอ้โหเอาละเข้าสวนนะว่าซั่นโรนัลโดโอ้โหโลเจอโลว่าซั่นโลไปแล้วเอาละฮะ บาดใหญ่โล ฮะออกมาทางด้านซ้ายว่าซั่นเนมา เนมาดวลกับราเฟลวารานเอาละฮะเนมาเนมาไหลมาอื้อหือเข้ามือว่าซั่น เอาละ เล่นมาที่เลดี้อาลี ไปแล้วฮะแกเรตเบล ดีดเข้าในมาเอาละโรนัลโดโรนัลโดแทงออกมาทางด้านซ้ายว่าซั่นเอาละฮะเอเดนอาซาอาซาจะวันนี้ไปแล้วว่าซั่นอาซาอาซาว่าจะได้อาซาถึงดึงเปิดเข้ามาแล้วโรนัลโดใส่สุดท้ายอื้อหือเข้ามือกูตัว โอ้โหลูกนี้ เกือบว่าซั่น เอาจ่ายมาที่เก็บบานได้เดดี้อาลี อาลีโรนัลโดยิงอีกเทื่อนึงอื้อหือติดบล็อก โอ้โหตัวว่าโอกาสหลายอยู่ซั่นสำหรับโรนัลโด โอ้โหลูกนี้ เอาละพอนสโคสิเปิดเข้าไปอีก
Opportunity. That's great effort.
จอดเข้ามาแล้วอื้อหือเลยไปเบิดบ่ซั่นโอ้โห
Neymar absolutely focused on the defensive side of his game.
จังไดว่าซั่น จอดยาวมา อ้าวจังหวะนี้ เก็บบานได้
I think it's great to see that kind of application and desire.
ว่าซั่นโรนโด โรนโดลากกี้เข้าในโรนโดแทงมามูฮัมเหม็ดซาลายิงลูกนี้ติดบล็อกเอาละครับพอนสโค
Should be the first
บานนี้อยู่ที่พอนสโคเตะถิ่มออกมาก่อนแต่ว่าบ่พ้นอันตรายว่าซั่นเอาละโรนโดพลิกโรนโดพลิกยิงติดบล็อกโอ้โหต้องส้มเบอร์จิลฟานไนครับจังหวะนี้โอ้โหกระสันบ่ฮู้ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นมาซั่นมื้อนี้เอาละตอนนี้เทนอเล็กซานเดอร์เปิดเต็มมาฟามิโยมองออกไปได้แต่ว่ายังเก็บอะไรอ้าวโอ้โหบาจะได้ประสันเอาละฮะแฟรงกี้เดยองเดยองยิงเอาละเริ่มสวนประสันสวนคืนเนเธอร์แลนด์โอ้โหลูกนี้จบครึ่งแรกเนาะ
and he's So there you have it.
นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์มาสั่น
Had its moments, ultimately produced just one goal.
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยว่าสั่น
Well, that certainly pleased the fans and the players are definitely happy
โอ้การจบสกอร์ของโรนัลโดว่าสั่น
Question is now,
เอาละลินกับโรนัลโดโรนัลโดแทงออกมาอาซา
having established that lead,
โอ้โหไปแบบง่ายๆว่าสั่นเอาละฮะเบิดมาโอ้โหลูกนี้เซคิโอรามอสตักง่ายๆว่าสั่นเอาละฮะโอ้เริ่มฝากมั่วแล้วมีผู้เล่นคือกันหลายว่าสั่นเอาละบาลาน
a one-goal
ฟันได้ย้อนกลับมาที่ดังฮับเลยว่าสั่นเอาละฟันได้ออกมาทางด้านขวาว่าสั่นบามิสกะจ่ายเข้ามาในพอนสโคเบิร์นมาโรนโดโรนโดโรนโดสิขวยให้เดดี้อดีบาดใจว่าสั่นเอาละซาร่าซาร่ายังได้อยู่ซาร่าแทงมาโรนโดดิ่งกับเนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์ล็อกไปยังได้อยู่ว่าสั่นซาร่าซาร่าเปิดเข้ามาแล้วบาลานแต่ว่ายังบ่ฝนมือบาลานเอาละฮะตอนนี้เดดี้อดีให้มาที่โรนโดโรนโดจ่ายออกมาเอาละฮะอาซาอาซาจ่ายเข้าในมาฟาบินโยดีต้องมาทางด้านขวาว่าสั่นเอาละฮะแกเรตเบลเบลไปจะได้เบลไปได้อืมกลับมาอาลีเหมือนออกมาเอาละฟอนสโคฟอนสโคฟอนสโคไปจะได้ฟอนสโคไปได้โอ้อาซาว่าสั่นอาซาอาซาเปิดเข้ามาแล้วโลจับหนึ่งจะมาเลยยิงโอ้โหเข้าเสาแรกว่าสั่นสองประตูต่อศูนย์แล้วโอ้โหโอ้ลูกนี้โรนัลโดโอ้โหต้องแลนมาขอบใจเอเดนอาซาเลยว่าสั่นโอ้โหจัดไปแต่สองลูกว่าสั่นมือนี่โอ้โหการเปิดเข้ามาของอาซาว่าสั่นโอ้โหไปง่ายนี่ว่าสั่นเอาเลยตอนนี้นำสองศูนย์ว่าสั่นต้องจ่ายย้อนหลังมาเอามียืนขาเอายืนขาเฮ้ยเขาต้องมีอีหยังสักอย่างหนึ่งเนาะเบิ่งว่าเขาอาจสิเอ้าส่งให้กับนะครับอีหยังวะเฮ้ย เป็นที่หยังวะ อื้อหือ เกือบเขาโกเจ้าของ โอ้โห มงกลับคืนมาอีก จับเสยว่าซะ เฮาบ่ไหลนะเฮา เอาละลามอส กูตัว หยาดไล่ บ่ยิงดีกว่าเว้ย เขาอาจสิถูกสองลูกเนาะ เขาอาจสิท้อหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้คือกันเนาะ แต่ว่าเรารอออกดีกว่า บ่จำเป็นต้องไปซ้ำเติมเขาเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งเขาไปว่าเขาสิดิ้นจั่งใด เอาละเขาเริ่มกลับมาดิ้นแล้วเนาะทุกคน
Come up against a brick wall there.
เอาละอาดิ อาซา
Created one goal
โรนโด
And here's Cristiano Ronaldo.
โรนโด เอาไขว้มา อื้อหือ บ่ผ่าน หยอดยาวมาตัวนี้โค้ด ฟานไล่มงไล่ เด่นบานไว้เลยประสันฟานได้ วาลาน อาซา เอาละอาซา ลักจีเข้าหา โรนโด โรนโด อื้อหือ บ่ผ่านอาซา เอาแต่ว่ายังเก็บบานได้อยู่ ไปแล้วให้เล่นอาซา อาซา โอ้โห แต่นี้ได้ภาษาอาซาว่าจะได้ อาซา จอดมาจากนี้ อื้อหือ บอลสโคเขาบานบ่ถึง โอ้โห แต่ว่าเบลยังเก็บบานได้อยู่ เบลเบิร์นกลับคืนมา อาดิ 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 หายมาจากนี้ อาซาดิ อื้อหือ ติดเซฟกูตัว โอ้โห ลูกนี้ เอ้า แต่ว่ายังบานยังอยู่หน้าโกว่าซั่น อื้อหือ แฟรงกี้ได้ยองแกะไขออกมาเลย เซกิโอรามอส หยอดยาวมา อื้อหือ เก็บบานไหนกันมาซั่น เอาหน้าวาลาน อาดิ เดดี้ อาดิ เดดี้ อาดิ หายมาโรนโด โรนโด อื้อหือ โรนโดบอฟานมาซั่น โอ้โห จบเกมมาซั่น โอ้โห เฮาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์เนาะว่าซั่น จากการยิงของโรนัลโด้สองลูก โอเคเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ โอเค บ๊ายบาย
Walk away happy from this with such a show of defensive.